อ่ะคุณอิงเป็นยังไงบ้างกับผ่ลงานการแสดงเราไม่ค่อยจะได้เห็นเลย
สวัสดีคะ
เออนานๆที
ค่ะ ก็เป็นการแสดงที่แบบนานๆจะได้รับทีค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของแบบเวลาด้วย เป็นศิลปินก็แบบทัวร์คอนเสิร์ตเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การที่รับงานแสดงมันก็แบบต้อง เสียแบบสละเวลาการทัวร์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเหมือนแบบเป็นเรื่องที่เราตัดสินใจว่าแบบยังไงก็ต้องเล่นค่ะกับ Netflix
อะไรที่มันทำให้ตัดสินใจว่าเราต้องรับเพราะว่าปกติเราก็จะงานเพลงก็คือ ไม่มีเวลาทำอย่างอื่นแล้วอะ
คือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบว่าตอนอ่านบทรู้สึกว่าแบบแอบยากเพราะว่ารู้สึกว่าเออไกลตัวมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไงก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเป็นเรื่องอะไรแต่ว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบอิงแบบรู้สึกว่าถ้าปฏิเสธไปจะเสียดายมากๆค่ะแล้วก็เชื่อว่าแบบเราสามารถทำได้อะไรเงี้ยเออก็เลยรับเลยค่ะ
ที่ผ่านมาเคยปฏิเสธไปเยอะขนาดไหนคะอิง
จริงๆมีติดต่อมาเรื่อยๆเลยค่ะซีรีส์หรือว่าเป็นภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยคิวเราหรือว่าสิ่งที่เราอยากทำในแต่ละปีมันไม่เหมือนกันเช่นแบบเราอยากทำคอนเสิร์ตเราอยากทำอะไรแบบหลายๆอย่างมันอาจจะแบบเวลาไม่ลงตัวอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนมากที่แบบติดต่อเข้ามาแต่ก็ต้องขอโทษด้วยที่แบบแต่ก่อนเคยปฏิเสธไป
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ของเรื่องนี้ใช่ไหม
อันนี้คือเรื่องเดียวกับปอยป่ะ
ใช่อุ๊ยบอกได้ไหมอะ
ไม่ยังไม่ต้องพูดเขาไม่ให้ on air
เขาไม่โอเคหนึ่งสองสาม
อ่ะถ้าถามเรื่องการแสดงอ่ะเราจะต้องไปทำแค่ไหนเพราะว่าเราไม่เคยเห็นแล้วเราต้องไปเรียนเพิ่มเติมหรือว่าอะไรยังไงบ้างกังวลไหม
ค่ะก็จริงๆอ่ะคือเราเคยเล่นภาพยนตร์มาแล้ว2เรื่องค่ะก็คือเรื่อง Snap กับเรื่องแอนใช่ไหมคะแต่อันนั้นก็จะแบบว่าเราก็จะได้รับบทบาทที่แตกต่างกันไปแต่อันเนี้ยก็คือไกลอย่างที่บอกว่ามันไกลตัวมากใช่ก็เลยต้องแบบเวิร์กช็อปแล้วก็
มันไกลตัวมาก
เวิร์กช็อปกับพี่ๆนักแสดงที่ร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะเยอะเหมือนกันค่ะแล้วก็ตอนที่เล่นจริงๆก็เหมือนแบบว่าช่วยเหลือกันสุดๆเลยค่ะรู้สึกว่าแบบเออเราจะทำได้ดีที่สุดแล้วแหละ
คนดูจะตกใจไหมคะกับอิงใน character ของเรื่องนี้เออ
กับคุณอิม
ตกใจแน่นอน
อ่ะยังไงยังไงยังไง spoil นิดนึงโดยที่ไม่ต้องบอกชื่อเรื่อง
ตกใจแน่นอนเป็นอาชีพที่แบบทุกคนไม่คิดว่าจะเห็นอิงได้ทำ
เออแล้วเราดูตัวเองเรารู้สึกว่าฉันมาไกลได้ขนาดนี้หรือว่ายังไง
ค่ะ เอาจริงๆไหมคะหนูยังไม่ได้ดูเลยแล้วก็ยังไม่ได้เห็นว่าเป็นยังไงเลยแต่ว่าณตอนที่ถ่ายอ่ะเราได้ดูมอนิเตอร์แล้วก็แบบจินตนาการตามอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าทำออกมาได้แบบดีมากๆอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องดีมากจริงๆ
อ่ะ
อ่ะแล้วอย่างในกองเขาว่ายังไงบ้างคะกับ
ค่ะ
character ของเราที่แบบเราเล่นไป
อ่ะกับพี่เลกับเออกับปอยติชดา
คือของอิงเนี่ย ทุกคนในกองก็แบบเซอร์ไพรส์มากๆเพราะว่าอย่างตัวอิงเองก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ตัวเองเพราะว่าก็ไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองเนี่ยจะพาตัวละครนี้มาถึงตรงนี้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็เราเองก็เหมือนแบบว่าตั้งใจมันมากๆอะไรเงี้ยพอมันออกมาโอเคแล้วก็แบบทุกคนพูดว่าโอเคในกองรวมถึงแบบว่าเมื่อกี้เจอพี่ๆที่ Netflix แล้วก็แบบเดินมาแล้วแบบว่าเนี่ยดูแล้วแบบน้ำตาไหลเลยหรืออะไรเงี้ยหรือแบบดูแล้วรู้สึกตามเลยอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าแบบดีใจ
มันทำให้เรา balance ไหมว่าปีนี้เราจะรับงานแสดงเพิ่มมากขึ้นหรือว่ายังไง
โอ้จริงๆปีนี้อิงก็มี plan ที่อยากทำค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีติดต่อมาก็จริงๆก็ยินดีนะคะก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถแบ่งเวลาได้จริงๆก็ยินดีค่ะ
มันยากไหมกับการที่ต้องเลือกในสิ่งต้องพักในสิ่งที่รักต้องมาทำอีกสิ่งใหม่ที่เริ่มต้น
ก็ยากนะเพราะว่าจริงๆอ่ะหลายๆคนอ่ะจะถามว่าแบบไปถ่ายตอนไหนเพราะว่าเห็นอิงอ่ะตลอดเวลาในการร้องเพลงใช่มีขึ้นคอนเสิร์ตนู้นคอนเสิร์ตนี้ตลอดเลยอะไรเงี้ยเอาเวลาที่ไหนไปถ่ายอะไรเงี้ยคือเราก็จะบอกว่าค่อนข้างแบ่งเวลาแบบอย่างดีมากๆค่ะคือเราพยายามไม่ทิ้งงานร้องเพลงเลยเพราะว่ามันเป็นงานที่เราอยากทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ใช่ ไปทัวร์ เรายังกังวลกับงานแสดงไหมเวลามันออกไปคน คำติชมอะไรอย่างเงี้ยมันยังมีความกดดันตรงนั้นไหมหรือว่าปล่อยจอย
หนูรู้สึกว่าไม่ว่าจะทำอะไรอ่ะเราก็จะมีการแบบว่าได้รับคอมเมนต์อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพลงหรือว่าเรื่องของแสดงคือมันเป็นงานศิลปะแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบว่ามันมีทั้งคนที่ชอบแบบนี้หรือไม่ชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเกิดว่าเขาคอมเมนต์มาแล้วแบบเฮ้ยเราเอ้ยจริงเราควรปรับปรุงตรงนี้อะไรค่ะเราก็ยินดีน้อมรับคำติชมทุกอันเลยค่ะก็
เออ
รู้สึกว่าเราทำตรงนี้เรามีความสุขเรามอบความสุขให้กับทุกคนแล้วแล้วก็ถ้าทุกคนจะรู้สึกยังไงแนะนำอะไรก็ยินดีค่ะ
อ่ะฝากให้ด้อมคุณยิ้มเตรียมใจไว้กับภาพลักษณ์ใหม่กับรูปลักษณ์ใหม่กับเรื่องนี้
ได้ค่ะฝากเพื่อนหมูแดงนะคะแล้วก็ทุกคนเลยที่เป็น FC นะคะ
ชื่อเห็นไหมชื่อตัวละครมาแล้ว
ชื่อด้อมว่าเพื่อนหมูแดง ก็คือแบบฝากติดตาม ซีรีส์จาก Netflix กับอิงด้วยนะคะก็เป็นอะไรที่เราไปร่วมงานครั้งแรกตรงๆด้วยกันเลยค่ะก็รับรองว่าทุกคนจะต้อง ตะลึงไปเลย
อ่า
<laughs> ตะลึงไปเลยค่ะ
อ่ะอินเสิร์ตค่ะ
จ้า
อ่ะอีกกล้องนี้นะคะอีกกล้องนี้นะหนึ่งสอง ทำไมมันฟ้าฟ้า
ไฟ
ฟ้ามาก ต่อกล้องนี้ค่ะ อ่ะปัง
อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออมันฟ้าจริง
อ่ะคุณยิ้มคุณ
จ๋า
ยิ้มเออเออเพื่อนหมูแดงอ่ะถ้าคุยอีกนิดได้ชื่อเรื่องแล้วนะ Tomorrow I อ่ะ
รู้เลย
นี่อันนี้ไม่ฟ้าอันนี้ไม่ฟ้าไม่รู้ก็เก็บ
ไหวไหม
อ่ะ
ก็ฟ้าอยู่
คุณยิ้มถอยหน่อยค่ะ
ยิ่งใส่นิดนึง นะคะ
เอาถ่ายค่ะ
ก็ฟ้าอยู่ดี